ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเชลซี 2 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ 0 เก็บตกทุกประเด็นร้อนหลังเกมคาราบาวคัพรอบ 4 ทีมสุดท้ายเลกแรก การแข่งขันฟุตบอลคาราบาวคัพ 2021-2022 รอบรองชนะเลิศวันแข่งขันขึ้นวันพุธที่ 5 มกราคม 2022 เวลาแข่งขัน 2:45 น.ตามเวลาประเทศไทย ผลการแข่งขันเชลซี 2 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ 0 สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ เชลซีเปิดบ้านเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ 2-0 โดยได้ประตูจากไค ฮาแวร์ทซ์นาทีที่ 6 และเบนเดวิสทำเข้าประตูตัวเองไปในนาทีที่ 34 ทำให้จบ 90 นาทีสิงห์บลูเปิดบ้านเอาชนะไก่เดือยทองไปก่อนเกมแรก เริ่มครึ่งเวลาแรกไปได้เพียง 6 นาทีเป็นเชลซีออกนำเร็วจากจังหวะที่สเปอร์ขึ้นเกมพลาดและเป็นไค ฮาแวร์ทซ์ได้หลุดเข้าไปยิงจ่อๆไม่พลาด นาทีที่ 11 ฮาแวร์ทซ์ได้ส้มหล่นในกรอบเขตโทษแต่รอบนี้ยังยิงไปติดเซฟของโยริสนาทีที่ 17 ซีเยกมีลุ้นปั่นด้วยซ้ายนอกกรอบแต่บอลยังหลุดเสาออกไป หลังจากนั้นเป็นเจ้าบ้านที่เป็นฝ่ายครองบอลบุกเข้าใส่ส่วนทีมเยือนรอตั้งรับและรอโอกาสในการสวนกลับ นาทีที่ 34 สิงห์บลูมาได้ประตูที่ 2 จากจังหวะฟรีคิกซีเยกเปิดเข้ามาลุ้นทันกันก้าพยายามจะโขกสกัดแต่บอลไปโดนเดวิสเข้าประตูตัวเองไป นาทีที่ 40 ลูกากูได้ขึ้นโขกโล่งๆบอลพุ่งเฉียดเสาออกไปนิดเดียวเท่านั้น ทำให้จบ 45 นาทีแรกเชลซีออกนำ 2-0 เริ่มครึ่งเวลาหลังสเปอร์เปิดเกมบุกเข้าใส่มากขึ้นและมีลุ้นก่อนจากจังหวะฟรีคิกของเคนแต่ยังไปติดเซฟของเกป้า นาทีที่ 52 ซีเยกได้ลุ้นจบโล่งๆแต่ยังไปตรงตัวของโยริสเช่นกัน นาทีที่ 60 แวร์เนอร์ได้โอกาสล็อกตัดเข้ากลางก่อนปั่นด้วยขวาบอลหลุดกรอบออกไป นาทีที่ 65 ซีเยกวางบอลทะลุช่องให้แวร์เนอร์หลุดเดี่ยวแต่งัดบอลไม่ข้ามโยริสที่ยกแขนขึ้นมาปัดได้ทัน นาทีที่ 76 ซีเยกได้วอลเล่ในกรอบเขตโทษแต่บอลเหินข้ามคานออกไป นาทีที่ 87 สเปอร์มีลุ้นจบบ้างจากจังหวะที่กิวลากเข้าเขตโทษก่อนตกเข้ากลางให้โลเซลโซยิงจะจ่อไปติดเซฟของเกป้าอีกครั้ง ช่วงเวลาที่เหลือยิงประตูกันเพิ่มไม่ได้ทำให้จบเกมเชลซีเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 2-0 คะแนนนักเตะทั้งสองทีมเชลซี 11 ผู้เล่นตัวจริงเกป้า 7 รูดิเกอร์ 7 ซา 6.5 อัสปริกต้า 7 อลอนโซ 7 จอร์จินโญ่ 7 ซาอูล 7 เมาส์ 7 ซีเยก 7 ฮาแวต 7 ลูกากู 7 ตัวสำรองแวร์เนอร์ 6 โควาซิช 6 ลอฟตัสชีก 6 พูลิสิต 6 สเปอร์ 11 ผู้เล่นตัวจริงโยริส 7 ทันกันก้า 5 ซานเชส 6 เดวิส 5 เอเมอร์ซอน 6 โดเฮอร์ตี้ 5 สกิป 6.5 ฮอยเบิร์ก 6.5 มูร่า 6 ซน 5 เคน 5 ตัวสำรองเอ็นดอมเบเล่ 6 วิงส์ 5.5 โลเซลโซ 5.5 กิล 6 คีแมน ซาอูล แม้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมากองกลางจากแอตเลติโกมาดริดรายนี้จะถูกโจมตีในเรื่องฟอร์มการเล่นอยู่บ่อยๆ แต่สำหรับในเกมนี้ต้องบอกว่าเจ้าตัวเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นด้วยความขยันไล่บอลรวมถึงการอ่านจังหวะเกมได้อย่างแม่นยำจนมีส่วนทำให้เชลซีสามารถคุมเกมในแดนกลางเอาไว้ได้อย่างอยู่หมัดโดยเฉพาะครึ่งแรกที่สเปอร์ไม่สามารถตั้งเกมจนหาจังหวะจบได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว ประเด็นหลังเกมทูเคิลทำการบ้านมาดี การกลับมายังสแตมฟอร์ดบริดจ์ในครั้งนี้ของอันโตนิโอคอนเต้ในฐานะคู่แข่งดูเหมือนว่าผลงานจะตกเป็นรองอย่างเห็นได้ชัดแทบจะในทุกด้าน ส่วนหนึ่งก็ต้องชมโธมัส ทูเคิ่ลที่วางแผนจัดทีมมาในแบบแปลกตา โดยวางตำแหน่งการยืนระบบ 4-2-3-1 ตั้งแต่เริ่มเกม ซึ่งต่างจากเดิมที่เล่นหลัง 3 วิงแบ็กมาโดยตลอดแบบเดียวกับที่สเปอร์ของคอนเต้ใช้ในเกมวันนี้ แต่มันกลับได้ผลดีเกินคาดชนิดที่ 45 นาทีแรก ไก่เดือยทองเล่นไม่มีทรง เกมบุกก็ไปไม่เป็น เกมรับก็รวนไปหมด นั่นก็เป็นเพราะทูเคิลตัดสินใจอัดแดนกลางมาถึง 5 คน เพื่อไล่บีบพื้นที่ ในขณะที่ทีมเยือนมีกลางอยู่แค่ 2 ทำให้เกมตรงกลางตกเป็นของเจ้าบ้านทั้งหมด แถมวันนี้ฟอร์มการแกะเพรสซิ่งของเชลซีก็ทำได้ดี จนสเปอร์หาบอลไม่เจออยู่พักใหญ่ และพลาดกันเองจนเสียถึง 2 ประตูและเป็นที่มาของชัยชนะในเลกแรกสำหรับสิงโตน้ำเงินครามในศึกคาราบาวคัพรอบ 4 ทีมสุดท้ายในปีนี้ ทูเคิลดีใจกับการตอบสนองของลูกากู และผลงานของซาอูลแต่กังวลอาการบาดเจ็บล่าสุด หลังจากตูนสกอร์นำ 2-0 จากการแข่งขันคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรกกับท็อตแนมฮอตสเปอร์โธมัส ทูเคิลรู้สึกดีใจกับผลงานของพวกเราในการเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่กำลังมีฟอร์มที่ดี เช่นเดียวกับความประทับใจที่มีต่อนักเตะที่ได้ลงเล่นให้กับทีม กับอาการบาดเจ็บที่มากขึ้นและผลทดสอบโควิดที่เป็นบวกภายในขุมกำลัง ทูเคิลถูกบีบให้ปรับทัพ 6 ตำแหน่งจากเกมที่เสมอกับ Liverpool พร้อมเปลี่ยนแผนไปใช้กองหลัง 4 คน แต่สิ่งดังกล่าวมิได้หยุดยั้งสิงห์บลูในการปิดจ็อบนัดแรกด้วยฟอร์มที่เหนือกว่าท็อตแนมที่เดอะบริดจ์ เราใช้เวลาเพียง 5 นาทีในการยิงประตูนำจากไค ฮาแวร์ทซ์ก่อนที่เกมรับของไก่เดือยทองจะทำเข้าประตูตัวเองเป็นลูกที่ 2 ให้เชลซี ความเหนือชั้นตลอดทั้งเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อาจทำให้เรื่องเดียวที่ทูเคิลผิดหวัง คือการยิงประตูให้ขาดไม่ได้มากกว่านี้ ก่อนเกมนัดที่ 2 ในสัปดาห์หน้า อย่างไรก็ตามจำนวนโอกาสที่พวกเราสร้างได้ทำให้เฮดโค้ชพอใจสุดๆ ผมชอบเกมนี้มากเขากล่าว ผลงานในวันนี้ของพวกเราในการเจอกับท็อตแนมซึ่งตอนนี้กำลังแข็งแกร่งมากๆ ไกลจากคำว่าปกติ เราเล่นได้อย่างรัดกุมและเปี่ยมด้วยความมั่นใจ เรามีข่าวร้ายในช่วงท้ายกับเทียโก้และเอ็นโกโลซึ่งทั้งคู่ควรจะได้ลงตัวจริง เมื่อวานเราตัดสินใจเปลี่ยนไปใช้แผง back four และนักเตะก็เปิดกว้างมากๆ พวกเขามุ่งมั่นและมีสมาธิกันสุดๆ ในการทำผลงานเหมือนที่เราแสดงออกมา ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ดี และเป็นเรื่องที่ไม่แฟร์ในการเรียกร้องฟอร์มประมาณนี้จากนักเตะอย่างซาอูล ฮาคิมและมาลอง ทั้ง 3 คนโดดเด่นมากในวันนี้ สิ่งดังกล่าวทำให้พวกเรามีความสุขมาก เพราะมันเป็นชัยชนะที่เราคู่ควรมากๆ ในเกมสำคัญกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งสุดๆ เราสามารถสร้างสกอร์ที่ขาดลอยกว่านี้ได้ มันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ เราสร้างโอกาสได้เยอะมาก พวกเราแข็งแกร่งมาก เพราะการสร้างสรรค์โอกาสใส่ท็อตแนมนั้นทำได้ยากมาก เราได้เห็นกันมาแล้วในช่วงหลัง โดยเฉพาะในครึ่งหลังคือเราสร้างโอกาสหลายครั้ง และมีโอกาสทองหลายจังหวะในการทำประตูที่ 3 หรือ 4 ดังนั้นอย่างที่ทุกคนรู้คือเกมมันยังไม่ถูกตัดสิน เราต้องบุกไปเยือนพวกเขาโดยมีความมุ่งมั่นเต็มที่ และเตรียมตัวให้พร้อมอีกครั้ง เพราะเราต้องการอีก 90 นาทีของการเล่นฟุตบอลแบบเปี่ยมด้วยคุณภาพ หากเราหวังที่จะผ่านเข้าชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์ ทูเคิลไม่เซอร์ไพรส์ที่ได้เห็นผลงานสุดทุ่มเทจากโรเมลู ลูกากู ในการ return กลับมาเล่นให้ทีม ผมแฮปปี้กับผลงานของเขา ผมชอบแนวทางการเล่นของเขา เขาแข็งแกร่ง เขามีส่วนร่วม และแสดงความทุ่มเทอย่างมากในเกมรับของเรา ซึ่งถือเป็นสิ่งที่สำคัญ เขาอันตรายเสมอ ใช้ร่างกายตลอด และมีส่วนร่วมในสถานการณ์อันตรายอยู่เสมอ เรียนตามตรงคือผมคาดหวังสิ่งนี้ เพราะโรเมลูสามารถรับมือกับความกดดันและเรื่องยากๆ เขาดูผ่อนคลายหลังมีการตัดสินใจเกิดขึ้น และเราคุยกันเสร็จ เขารู้ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น ผมรู้สึกว่าเขาผ่อนคลายมากพอที่จะทำผลงานได้แบบนี้ เฮดโค้ชของเรายังได้เห็นก้าวสำคัญของซาอูลซึ่งโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในแผงมิดฟิลด์ เขามีความสุขมากขึ้น เขามีอิสระมากขึ้นในการซ้อม ผมได้เห็นทุกวันเลย เขาเล่นได้ดีขึ้นตอนลงสนามในเกมกับวูฟและมี Impact ที่ดี เขากำลังก้าวหน้าไปเรื่อยๆ ผมแฮปปี้มากตอนที่เห็นเขาริมเส้นข้างสนาม ตอนที่พวกเราทำประตูตีเสมอในเกมกับ Liverpool เพราะว่าเขามุ่งมั่นอย่างเต็มที่ มันเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากที่ได้เห็นเขาแบบนี้ มันเป็นโมเมนต์สำคัญสำหรับเขา แต่ผมมีความรู้สึกว่าเขากำลังย่อยประสบการณ์ในช่วงเริ่มต้น ตอนที่เขาอาจจะไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเป็นแบบนี้ เขาไม่ใช่นักเตะคนแรกที่มีปัญหาจากการย้ายทีม แต่สิ่งที่เขาทำก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะเขาเปิดกว้าง เขาโฟกัสอย่างเต็มที่ และทุ่มเทให้ทีมสุดๆ ดังนั้นผมจึงมีความสุขมากที่เขาโชว์ฟอร์มได้เหมือนในวันนี้ มันเป็นการก้าวหน้าครั้งสำคัญเลยล่ะ ชัยชนะของเราต้องแลกมาด้วยฮาแวสและอัสปริเกตาที่ถูกถอดออกเพราะอาการบาดเจ็บ ซึ่งทูเคิลมีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายสำหรับทั้งสองคน ผมกังวลมากเรื่องอาการบาดเจ็บ แต่อัสปีบอกว่าขาของเขามันเป็นแค่ตะคริวไม่ใช่อาการเจ็บ ซึ่งถ้าแบบนี้ก็ถือเป็นข่าวดี เราเชื่อมั่นในตัวเขาจากจุดนี้ ดังนั้นก็หวังว่าจะเป็นแค่ตะคริว ใครมีปัญหากับนิ้วของเขา ผมคิดว่านิ้วเขาหักนะ มันเป็นเรื่องที่แย่มาก และเขาก็ทนเจ็บเล่นต่อไป แต่ความเจ็บมันมากขึ้นเรื่อยๆ ในทุกการเคลื่อนไหว และทุกการสัมผัสจากคู่แข่ง เขารอดมาได้จนถึงช่วงพักครึ่ง และจากนั้นเราก็จำเป็นต้องเปลี่ยนตัว โกหกไม่เป็นคอนเต้รับเชลซีเหนือกว่าสเปอร์หลายช่วงตัว มันเป็นเกมที่ยากตั้งแต่เริ่มต้นผมคิดว่าเชลซีโชว์ฟอร์มได้เหนือกว่าเรามากในครึ่งแรกเรากระเสือกกระสนอย่างหนัก เรารู้ว่าเรากำลังพูดถึงทีมที่ดีที่สุดทีมหนึ่งในโลกพวกเขาได้ถ้วยแชมเปี้ยนลีกและคุณไม่สามารถเปรียบเทียบทั้งสองทีมได้ วันนี้เราได้เห็นความแตกต่างระหว่างสองทีมมีช่องว่างอย่างมหาศาลและเราจำเป็นต้องต่อสู้เพื่อรักษาอันดับที่ดีในลีกแต่ถ้าเราคิดว่าเราทำได้ใกล้เคียงเราก็ยังมาไม่ถูกทาง มันไม่ใช่ปัญหาการซื้อนักเตะใหม่มันไม่ง่ายในเดือนมกราคมเราต้องใส่ใจในการทำงานเรามีงานให้ทำอีกมากเป็นเรื่องยากที่จะบอกว่าเราควรปรับปรุงจุดไหนก่อน มันมีมากมายเราต้องใช้เวลาและอดทน ผมซื่อตรงกับนักเตะเสมอและวันนี้ทีมของพวกเขาเหนือกว่าเรามากและเราต้องปรบมือให้ ผมชอบพูดความจริงการโกหกไม่ช่วยให้คุณไปถึงไหน พวกเขาเหนือกว่าเรามากแต่เราต้องเปลี่ยนแปลงสถานการณ์อย่างค่อยเป็นค่อยไปมันเป็นไปไม่ได้ในตลาดรอบนี้หรือรอบหน้าผมขอบอกอีกครั้งว่าเราจำเป็นต้องใช้เวลาและอดทน ทูเคิลยืนยัน2นักเตะคนสำคัญติดเชื้อโควิด โธมัส ทูเคิ่ลเปิดเผยว่าเทียโกซิลวาและเอ็นโกโลกองเต้พลาดลงสนามเกมเจอกับท็อตแนมเพราะมีผลทดสอบเชื้อโควิดออกมาเป็นบวก ทั้งคู่ถือเป็นการปรับเปลี่ยน2จาก6ตำแหน่งจากเกมกับ Liverpool เมื่อวันอาทิตย์โดยบอสได้อธิบายถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นภายในขุมกำลัง ใช่ครับโชคร้ายที่เป็นเทียโกซิลวาและเอ็นโกโลกองเต้ทูเคิ่ลพูดถึง2คนล่าสุดที่ติดเชื้อโควิด มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเราเพราะพวกเขาเป็น2นักเตะคนสำคัญเราได้รับข้อมูลล่าสุดในช่วงเช้าวันนี้ดังนั้นก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างท้าทายแต่เราจะผลักดันกันต่อนักเตะที่อยู่ที่นี่ได้รับความมั่นใจและความเชื่อมั่นของพวกเรา เราจะผลักดันสิ่งต่างๆให้ถึงขีดสุดสถานการณ์ไม่เปลี่ยนไปตั้งแต่ช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่แล้วมันไม่ใช่เวลาที่เราจะมาทำซ้ำจากจุดนี้เรามองหาวิธีแก้ปัญหาผมมีความเชื่อมั่นในตัวนักเตะที่ได้ลงเล่นและหวังว่าเราจะทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่ง โรเมลู ลูกากูกลับมามีชื่อเป็นตัวจริงผมแฮปปี้ที่วันนี้เขาอยู่ในสนามทูเคิลกล่าวเราสามารถรับฟังบทสัมภาษณ์100 ครั้งและมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นแต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงสมาธิของเราเรายอมรับว่ามันเกิดขึ้นเขายอมรับว่ามันเกิดขึ้นและเราก็มีเหตุผลมากพอในการ move on ตอนนี้เราต้องปกป้องเขาและผลักดันเขาเพราะว่าเขาเป็นนักเตะของเราเราต้องการให้เขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญของเราและเขาก็ต้องการแบบนั้นเหมือนกัน เมนดี้และเบอร์เกอร์ติดโผ3คนสุดท้ายผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมฟีฟ่าตัวแทนจากเชลซีถูกเสนอมีชื่อเป็น3คนสุดท้ายลุ้นรางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมฟีฟ่าจากทั้งทีมชายและทีมหญิง เอดูอาร์เมนดี้มีชื่อลุ้นรางวัลยอดเยี่ยมในฝั่งทีมชายขณะที่แอนแคทเธอรีนเบอร์เกอร์มีลุ้นยอดเยี่ยมในส่วนของทีมหญิง รางวัลดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของงานประกาศรางวัลยอดเยี่ยมของทางฟีฟ่าหรือ The Best FIFA Football Award ประจำปี 2021 ซึ่งจะมีการประกาศรอบสุดท้ายในวันที่ 17 มกราคมที่สำนักงานใหญ่ฟีฟ่านครซูริก โดยรางวัลที่มอบให้กับสุดยอดผู้รักษาประตูจากทั้งทีมชายและทีมหญิงนั้นได้รับการโหวตจากคณะกรรมการผู้คัดเลือกฝั่งหนึ่งจะมาจากแวดวงลูกหนังฝั่งสตรี อีกฝั่งเป็นของทีมชายประกอบด้วยบรรดาโค้ชทีมชาติกัปตันทีมชาตินักข่าวหนึ่งคนจากแต่ละชาติและแฟนบอลที่โหวตกันเข้ามาผ่านเว็บไซต์ fifa.com การที่เมนดี้มีชื่อติดโผ3คนสุดท้ายมาจากผลงานอันโดดเด่นของเจ้าตัวกับการลงเฝ้าเสาให้กับเชลซีฤดูกาลแรก เขามีส่วนสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและไม่นานมานี้นายดานเซเนกัลก็เพิ่งคว้าอันดับ 2 ในการประกาศรางวัลยาซีนอวอร์ด 2021 ที่มอบให้กับนักเตะตำแหน่งผู้รักษาประตูโดยเฉพาะสำหรับเมนดี้แล้วในเวลานี้เขาอยู่ในช่วงภารกิจรับใช้ทีมชาติลุยศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น ขณะที่แอนแคทเธอรีนเบอร์เกอร์เป็นผู้เล่นกำลังหลักของทีมหญิงสิงห์บลูที่มีส่วนช่วยทีมพังอาจแชมป์ในอังกฤษได้ทุกรายการ นอกจากนี้แล้วนายด่านชาวเยอรมันยังมีส่วนพาสโมสรผ่านเข้าชิงชนะเลิศวีแมนแชมเปี้ยนลีกได้เป็นหนแรกในประวัติศาสตร์รวมถึงเคยคว้ารางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของวีแมนซุปเปอร์ลีก 2020-2021 มาด้วยซึ่งตลอดเส้นทางค้าแข่งกับ เดอะบลู เบอร์เกอร์มีอัตราส่วนพาทีมคลีนชีตเกินกว่า 50% รายชื่อผู้รักษาประตูที่เหลือทั้งทีมชายและทีมหญิงที่มีลุ้นรางวัลยอดเยี่ยม ทีมชายจาลุจิ ดอนนารุมา มานูเอล นอยเออร์ ทีมหญิงคริสติน่า เอนเลอร์ สเตฟานี ลินมารี แลบเบ้ ส่วนรางวัลโค้ชยอดเยี่ยมและนักเตะยอดเยี่ยมจะมีการประกาศแคนดิเดตอีกครั้งในสัปดาห์นี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ